ช่วงนี้ที่วัดป่าสุคะโต มีกิจกรรมสองอย่าง คู่กันไปนะ จะเรียกว่าคอร์สก็ได้นะ อันหนึ่งก็เป็นคอร์สล้างพิษ อีกอันหนึ่งก็เป็นคอร์สเจริญสติ นะ คอร์สล้างพิษกับคอร์สเจริญสติดูเหมือนว่า จะ แตกต่างกันนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย มีอะไร เหมือนกันคล้ายกันหลายอย่าง การล้างพิษเนี่ยนะ ถามว่า ไอ้พิษเนี่ยที่ว่านี่คืออะไรนะ มันก็คือพิษที่เกิดจากการ รับอาหาร มันอาจจะเป็นพิษที่มีมาก่อนแล้ว แล้วก็อยู่ในอาหาร พอกินเข้าไปมันก็ เกิดพิษสะสมในร่างกาย อีกส่วนนึงก็คืออาหาร ที่ทีแรกก็มีประโยชน์นะแต่ว่า พอมันเข้าไปในร่างกายแล้ว มันไม่ถูกขับออกมา มันตกค้างไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ มันก็สะสมหมักหมมนะจนกระทั่งกลายเป็นพิษ ธรรมชาติของกายเนี่ย มีกลไกในการที่จะขับ สารพิษออกจากร่างกายอยู่แล้วนะโดยเฉพาะสารพิษที่เกิดจากการ ในระบบอาหารระบบย่อยอาหาร ร่างกายเราก็ ขับสารพิษออกมาจาก อวัยวะต่างๆก็หลายทางนะ ทางเหงื่อ ก็ทางนึงนะแล้วก็ปัสสาวะ รวมทั้งทางอุจจาระนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารมากไป สารพิษสะสม ก็มาก ขณะเดียวกันพลังงานที่ใช้ในการย่อย นะ มันก็ถูกใช้ไปเยอะ พลังงานที่จะเหลือสำหรับการ ขับของเสียไปจากร่างกายก็น้อยลง ก็กลายเป็นว่า ของเสียหรือสารพิษมีเพิ่มขึ้นแต่ว่า มันไม่ได้ถูกขับถูกระบายออกไป การล้างพิษเนี่ยนะ วิธีการคือว่า เริ่มต้นด้วยการที่ไม่รับเอาอาหาร เพิ่มเติมเข้าไปในร่างกายหรือว่ารับแต่น้อย เพื่อว่าพลังงานที่ร่างกายมีก็จะได้ไปใช้ ในการขับสารพิษออกจากร่างกาย แทนที่จะใช้ไปในการย่อยอาหาร ถ้าเรากินอาหารเยอะๆเนี่ยมันก็ ต้องใช้การย่อยอาหารมาก พลังงานของร่างกายก็ถูกใช้ไปในการย่อยอาหาร ก็จะเหลือน้อยนะสำหรับการขับสารพิษออกจากร่างกาย หลักการของ การล้างพิษออกจากร่างกายก็มีง่ายๆคือว่า รับอาหารเข้าไปในร่างกายให้น้อยลงน้อยลง นะจนถึงจุดหนึ่งก็ ไม่รับเพิ่มเข้าไปเลย พลังงานของร่างกาย ก็จะได้ไปใช้ กับการขับสารพิษออกจากร่างกายนะ อันนี้ก็คือนะหลักการง่ายๆนะของ การ ล้างพิษ ออกจากร่างกาย การเจริญสติเนี่ยมันก็คือการล้างพิษอีกอย่างนึงเหมือนกันนะ มันเป็นการล้างพิษจากจิตใจ นะ พิษอะไรนะพิษที่เกิดจากการ รับ หรือเสพอารมณ์นะ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าเสพนะเสพอารมณ์ นะอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รับไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า คนที่ เป็นคนปุถุชนเนี่ย มันจะเกิด การกระเพื่อมขึ้นที่ใจ เช่นเห็นรูปทางตาได้ยินเสียงแล้วเกิดความไม่พอใจ เกิดความหงุดหงิดเกิดความเครียด ไอ้พวกนี้คืออารมณ์นะซึ่ง มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหายไปทีเดียวนะมันก็ทิ้งตะกอนเอาไว้เรียกตะกอนอารมณ์ นะ ไอ้ตะกอนอารมณ์นี่สะสมมากๆเข้าเนี่ย มันก็เป็นพิษกับร่างเป็นพิษกับจิตใจนะ แล้วพอ จิตใจย่ำแย่มันก็ส่งผลต่อร่างกายด้วยเช่นทำให้ร่างกายป่วย นะ คนที่เครียดมากๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทุกข์ใจนะ มันก็ทำให้ทุกข์กายป่วยกายด้วย คนเราเครียดเนี่ย นะมันไม่ใช่แค่เกิดจากการที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงครั้งเดียวแล้วเครียดนะ หลายคนก็เกิดจากการสะสม นะ อารมณ์ที่ตกค้างเนี่ยมันสะสมมากเข้ามากเข้ามันกลายเป็นพิษ ก็ทำให้เกิดอาการเครียดเรื้อรัง หงุดหงิดเรื้อรัง กลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ย นะ ไอ้พวกนี้แหละคือพิษนะ ที่มันสะสมในจิตใจ เช่นเดียวกับร่างกายนะจิตใจก็มีกระบวนการมีกลไกในการขับ สารพิษออกไป นะ จากจิตใจนะ บางทีการลืมเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งนะของใจนะ เราเครียดเราหงุดหงิดเรื่องอะไรเนี่ยพอเราได้นอนพักตอนที่นอนพักเนี่ยใจมันไม่ได้คิดอะไร มันก็เหมือนกับว่ามันช่วยขับถ่าย ของเสียไปจากใจ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกแจ่มใสขึ้นนะ แต่ว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราเสพรับอารมณ์ต่างๆมากมาย นะ มันมีอารมณ์ใหม่ๆเข้ามา เยอะแยะไปหมด ทางตา นี่ไม่ใช่แค่เป็นหมายถึงรูปเท่านั้นนะ แต่ยังหมายถึงข้อความ ทาง Facebook ข้อความทางอีเมลทาง LINE ข้อความบางอย่าง อ่านแล้วก็ดีใจแต่ข้อความบางอย่างอ่านแล้วก็เครียด นะ อยู่บ้านกลับมาถึงบ้านแล้วเจ้านายยังส่งงานมาทางไลน์อีกนะ หรือว่าบางทีเจ้านายก็ เขียนคำต่อว่า มาทางไลน์ นะเราอ่านแล้วเราก็เครียด นะ อันนี้เราตากระทบรูปนะ แล้วก็มันเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาที่ใจ เกิดอารมณ์เครียดหงุดหงิด แล้วพอไปเสพรับอารมณ์นั้นไม่ปล่อยไม่วาง นะ ก็เกิดความทุกข์ ทุกข์แล้วเนี่ยสักพักอาจจะหายดูหนังฟังเพลงก็หาย ดูเหมือนหายที่จริงไม่หายนะ มันมีตะกอน อารมณ์ตะกอนความเครียดสะสมในใจ อย่างที่บอกไว้แล้วใจเราเนี่ยมันก็มีกลไกนะในการขับ สารพิษออกไปจากใจหรือว่าอารมณ์ที่เป็นพิษออกไปจากใจ สติก็ดีนะ หรือว่า เมตตากรุณา นะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ช่วยนะขับ สารพิษออกไปจากจิตใจได้ อารมณ์ที่เป็นพิษเนี่ยเช่นเวลาเราเกิดความโกรธ เราเกิดความโกรธขึ้นเราแผ่เมตตา นะ อย่างที่เราแผ่เมตตาเมื่อสักครู่พอเราแผ่เมตตาความโกรธก็หายไป หรือว่าเราให้อภัย นะ ความโกรธก็หายไป สติก็เหมือนกันนะสติก็ทำหน้าที่นะกำจัด ตะกอนอารมณ์ นะ ไม่ปล่อยให้มันหมักหมม แต่ว่า อย่างที่บอกไว้แล้วคือเราทุกวันนี้เราเสพรับอารมณ์มาก และเมื่อมันเกิดตะกอนอารมณ์นะเกิดขยะอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย สติของเราหรือว่าใจของเราเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ สะสาง หรือว่า กำจัด ไอ้ขยะอารมณ์ออกไปจากใจ เราเอาแต่ทำงาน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  นะ ตะกอนอารมณ์ก็มากขึ้นมากขึ้นแต่ว่า ไม่มีเวลาที่จะจัดการออกไปจากจิตใจมันก็เลยสะสมพอกพูนจนทั้งกลายเป็นพิษกับจิตใจของเรา การที่จะล้างพิษออกจากใจนะก็คล้ายๆกับการล้างพิษออกจากร่างกายนะคือว่าต้อง ปลีกตัวมา อยู่ที่ที่เราจะไม่ต้องเสพรับอารมณ์มากนะ อย่างเช่นมาที่นี่เนี่ยนะนอกจากไม่ได้ฟังข่าวไม่ได้ดูโทรทัศน์ แล้วก็ ไม่ต้องรับอารมณ์ต่างๆในที่ทำงานแล้วเนี่ย ไอ้ข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือนี่ก็ งดรับนะ ไปด้วย คราวนี้ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเสริม กลไก ที่ช่วยกำจัด ขยะอารมณ์ออกไปจากใจก็คือการเจริญสตินะการเจริญสตินะ เป็นภาวะเป็นสมาธิภาวนาที่ช่วยเสริม นะ การ ล้างพิษออกไปจากใจ ก็คล้ายๆกับการล้างพิษออกจากร่างกายนะก็มีตัวช่วย นะ มีสารบางตัวรวมทั้งน้ำมันมะกอกนะที่เป็นตัวช่วยในการขับ ในการล้างพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะระบบการย่อยอาหาร การเจริญสตินะในด้านหนึ่งก็คือ เราล้างพิษออกไปจากใจด้วยการ เสพรับอารมณ์ให้น้อยลง นะ รวมทั้งการพูดคุยแล้วก็พูดคุยกันให้น้อยลง นะ และขณะเดียวกันก็ มาช่วยเสริมช่วยสร้างสติให้มากขึ้นเพื่อจะทำหน้าที่ นะ ขับ กำจัดนะสารพิษออกไปจากใจ ถ้าเราเจริญสติบ่อยๆเนี่ยนะ เราจะมีตะกอนอารมณ์ขยะอารมณ์น้อยลง อย่างเช่น ใครพูดนะ กระทบหูเรา เราโกรธ เราไม่พอใจ แต่ก่อนเนี่ย ไม่พอใจ เป็นวันเป็นคืนบางทีข้ามวันข้ามคืน รุ่งขึ้นก็ยังหงุดหงิดไม่พอใจ อันนี้เรียกว่ามันมีการหมักหมมของอารมณ์ นะ ก็เหมือนกับอาหารถ้ามันตกค้างอยู่ในร่างกายเราเกิน24ชั่วโมงก็กลายเป็นของเสียไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามีสตินะ พอเกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเกิดความเครียดขึ้นมาสติรู้ทัน พอรู้ทันปุ๊บนี่มันวางเลยนะ วาง อารมณ์เนี่ยจะไม่ต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืน มันจะดับไปเลย มันเป็นตัว กำจัดขยะอารมณ์ ที่ทำงานเร็วมากเลยนะ ไม่เหมือน ร่างกายที่กว่าจะขับสารพิษออกไปจากร่างกายบางทีใช้เวลาเป็นชั่วโมง นะ เรากินน้ำเข้าไปนี่กว่าจะ ปัสสาวะนี่ก็อาจจะเป็นชั่วโมง เรากินข้าวนี่กว่าจะขับถ่ายมาเป็นอุจจาระนี่ก็หลายชั่วโมง แต่ว่าสตินี่มันขับอารมณ์ ขยะอารมณ์ไปจากใจเนี่ยเร็วมากเลย นะเรียกว่าชั่วขณะเท่านั้นแหละ ชั่ววูบนะชั่ว วินาทีเท่านั้นแหละ แต่ต้องเป็นสติที่ ได้รับการฝึกฝนให้ ปราดเปรียวนะ สติที่พวกเรามีเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะก็มีนะแต่มันช้า กว่าจะรู้ตัวว่าโกรธนี่ก็ ผ่านไปเป็นวัน นะ ผ่านไปเป็นคืน หรือบางทีก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเลือนหายไปเอง ตามกาลเวลานะ แต่ในกรณีอย่างนั้นเนี่ย มันมีตะกอนอารมณ์อยู่นะ อย่างเช่น เราโกรธใครสักคนเพราะเขาว่าเราเขานินทาเรา เราก็ โมโหโกรธาหงุดหงิด จนนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่า กว่าจะนอนนี่ก็นาน รุ่งขึ้น ดูเหมือนว่า อารมณ์มันเจือจางลงแล้ว นะ ดูโทรทัศน์ฟังเพลงก็หาย แต่พอเจอหน้าคนที่เขาว่าเรา ที่ทำงาน ความโกรธที่มันพุ่งขึ้นมาใหม่นะ มันพุ่งขึ้นมาใหม่ บางคนก็อาจจะไม่เร็วขนาดนั้นนะแต่ว่ามันสะสมหลายวัน พอเจอก็ปี๊ดเลยนะอาการปี๊ดเนี่ยนะ มันเป็นสัญญาณแสดงว่ามันอารมณ์มันหมักหมมมาก อารมณ์โกรธนะ หงุดหงิดไม่พอใจ คนธรรมดาเนี่ยเจออะไรมันไม่ปี๊ดง่ายๆนะไอ้ที่ปี๊ดเนี่ย แสดงว่ามันสะสมมา หลายวัน นะบางทีสะสมมาเป็นอาทิตย์นะ พอเจอหน้าเขาหรือพอเจอเขาพูดอะไรบางอย่างที่อาจจะเบามากนะ แต่มันเป็นสะกิดเนี่ย มันเป็นสะกิดปม มันเป็นสะกิดอารมณ์ ก็ระเบิดออกมาเลย นะ เนี่ยคืออาการของ ขยะอารมณ์ที่มันหมักหมมนะ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้ เจริญสติเราไม่ได้ฝึกสติสติที่เรามีมันก็เลย ไม่สามารถจะทำงานได้รวดเร็วฉับไว ปล่อยให้อารมณ์ค้างคา นะ เรียกว่าอารมณ์ค้าง อารมณ์ค้างนี่มันก็คืออารมณ์ที่บูดนั่นแหละนะอาหารที่มันค้างคืนมันก็บูด อารมณ์ที่มันค้างคืน มันก็ทำให้เกิดการบูดนะเน่าในจิตใจ การเจริญสติเนี่ยนะ มันก็คือ นะ การ ช่วย เสริมสร้างนะศักยภาพในการล้างขับ ขยะอารมณ์ออกไปจากใจของเรา ให้เร็วนะ ถึงบอกว่า ไอ้การล้างพิษเนี่ย กับการเจริญสติเนี่ย ดูเหมือนแตกต่างกันนะ แต่ว่าหลักการเดียวกัน นะ หลักการคล้ายกันมาก นะ สตินี่เป็นสิ่งสำคัญนะ ในการที่จะช่วยทำให้ใจเราเนี่ยเป็นปกติ นะ การล้างพิษ ช่วยทำให้ร่างกายเราเป็นปกติทำงานได้ดีขึ้น บางคนป่วยนะ พอล้างพิษไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้หายป่วยหรือว่าสุขภาพดีขึ้น พวกเรา หลายคนสุขภาพจะดีอยู่แล้วนะแต่ว่าสุขภาพใจไม่ดี ป่วยนะเครียดทุกข์เศร้า นะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสะสมเกิดจากการหมักหมมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจริญสตินะเราจะรู้เลยอ๋อ นะ เราทำไมถึงทุกข์กันนะ เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะ เพราะเราแบกเอาไว้เราเก็บอารมณ์เอาไว้ นะ รวมทั้งไปยึด ไปเก็บ ความทรงจำนะ ที่มันเจ็บปวด นะที่ไม่น่าพอใจเอาไว้ คำพูดของเขาการกระทำของเขา ซึ่งมันเป็นอดีตไปแล้วแต่เราก็ยังเก็บเอาไว้ นะจดจำ แล้วก็มันก็แปลกนะทั้งที่นึกทีไรก็เจ็บนึกทีไรก็ปวด แต่ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางก็เอาแต่นึกเอาแต่คิดนั่นแหละ คำพูดของเขาการกระทำของเขา ข้อความที่เขาเขียนทาง Facebook ทาง LINE มันไม่ได้เจริญใจเลยนะแต่ว่า เรากลับคิดถึงมันครั้งแล้วครั้งเล่า นะ คิดแต่ละครั้งเนี่ยนะมันก็ เกิดตะกอนอารมณ์ขึ้นแล้วนะ ตอนที่ได้ยินครั้งแรกแล้วโกรธเนี่ยนั่นก็ครั้งหนึ่งแล้วนะตะกอนอารมณ์ก็เกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว ผ่านไปหลายวันเขาลืมแล้วนะเขาพูดอะไรไปเขาทำอะไรไปแต่เราก็ยังจำได้แล้วเราก็คิดอีกถึงคำพูดเหล่านั้นการกระทำนั้น คิดครั้งหนึ่งก็เกิดความโกรธครั้งหนึ่งแล้วเราก็เกิดตะกอนอารมณ์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสะสม ทำไมเราถึงทำอย่างนั้น ทั้งที่มันไม่ได้ดีกับเราเลย นั่นเพราะเราไม่มีสติ เราก็เลยหวนคิดถึงมันด้วยความไม่รู้ตัว เราทำเช่นนั้นด้วยความไม่รู้ตัว และพออารมณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอารมณ์แต่ละอารมณ์เนี่ยนะโดยเพราะอารมณ์อกุศลเนี่ย มันทุกข์นะ ความโกรธก็เหมือนไฟที่เผาลนใจความเกลียดก็เหมือนกับมีดที่กรีดใจ นะ ความหนักอกหนักใจก็เหมือนกับของที่มันทับจิตทับใจให้อึดอัด แต่เราก็ยังเก็บอารมณ์เหล่านี้เอาไว้ในใจ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางนะ เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ตัวเพราะเราไม่มีสติ นะ สติเรามีก็จริงแต่ว่า มันทำงานเชื่องช้า นะ บางคนเนี่ยเผลอด่าไปแล้วถึงค่อยรู้ตัว ว่าทำอะไรลงไป บางคนเผลอทำลายข้าวของแล้วถึงรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป บางคนเนี่ยถึงกับไปยิงเขาตายแล้วนะถึงค่อยรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป พอรู้ตัวแล้วก็เลยนั่งคอตก รอตำรวจมาจับไม่หนีนะเพราะยอมรับว่าตัวเองทำผิด นะ อย่างมีรายหนึ่งนะ เป็นน้องนะ บอกพี่นะเตือนพี่ว่า เข้าพรรษานี่งดเหล้าหน่อย นะพี่นี่กินเหล้าเยอะ ก็บอกให้พี่เนี่ยนะงดเหล้า เข้าพรรษา พี่ก็ไม่ยอมก็ยังกินเหล้า น้องก็ ไม่พอใจก็ต่อว่าพี่ นะ ตอนหลังต่อว่าไม่พอคงจะด่าด้วยซ้ำนะ หวังดีนะทำด้วยความหวังดี ก็เลยเกิดการทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็มีวันหนึ่งนะ พี่ก็โกงเรากับเพื่อน น้องก็มาด่าพี่ พี่โมโหมากเลยนะ ไปคว้าขวานมา จะมาไล่จามน้อง แต่ว่าเพื่อนห้ามเอาไว้ แล้วประกอบกับเจ้าตัวนี้เมา เมาก็เลย นะ นั่งหมดสภาพ และท่าทางจะไม่สบายด้วยกินหนักเพื่อนก็ไปเรียกรถเพื่อจะพา พี่นี่ไป โรงพยาบาล ก็เหลือกับน้องกับพี่สองคนน้องนี่โกรธมากนะ โกรธที่พี่เนี่ยจะเอาขวานมาจาม แกมีคัตเตอร์อยู่นะ ทีแรกเอาคัตเตอร์เนี่ยใช้เพื่อป้องกันตัว แต่ว่า ไม่ทันได้ใช้นะก็เพื่อนก็ห้ามเอาไว้ก่อน แต่ความโกรธก็มีอยู่นะ พอไม่มีใครเนี่ยน้องก็เอาคัตเตอร์เนี่ย ปาดคอพี่เลยนะตาย ตายเสร็จก็รู้ตัว ว่าทำอะไรลงไป ก็นั่งอยู่ข้างศพพี่เนี่ย รอให้ตำรวจมาจับ นี่สติมาทำงานก็ตอนที่มันสายไปแล้วนะ แล้วมันก็น่าคิดนะปรารถนาดีกับพี่นะ อยากจะให้พี่ เลิกเหล้า เห็นว่าพี่นี่แย่มากนะศีลห้านี่ไม่ครบเลย แต่ไปไปมาความปรารถนาดีของน้องมันลงเอยด้วยการที่น้องนี่ฆ่าพี่ นะ ไอ้ความปรารถนาดีเนี่ย ถ้าไม่มีสตินะ มันนำไปสู่การ เบียดเบียนการทำร้ายได้นะ เจอมาเยอะแล้วประเภทว่าปรารถนาดีแต่ว่า พอเขาไม่ดีดั่งใจหรือเขาไม่ทำดั่งใจก็โกรธ พอโกรธแล้วก็ ด่าว่าพอด่าว่าแล้วก็มีการทะเลาะจากทะเลาะก็ลืมตัวมีการใช้ การต่อสู้กัน สุดท้ายก็ ทำร้ายเขาถึงตายก็มี เริ่มต้นจากความปรารถนาดีนะแต่ทำไมกลายเป็นการทำร้ายเขาได้ เพราะไม่มีสติ นะ ถ้าคนเราถ้าไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวนะ ความปรารถนาดีมันก็กลายเป็นความปรารถนาร้ายขึ้นมาในที่สุด มันตรงกันข้ามกันเลย แต่ว่าถึงแม้พวกเราเนี่ยจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่า ไออารมณ์ที่มัน หมักหมม นะอารมณ์ที่มันค้าง เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยเชื่อว่ามีกันทั้งนั้น นะ อย่างน้อยๆก็ความเครียดนะ เครียดในที่ทำงาน บางคนเนี่ย ไม่อยากจะไปเลยนะงานทำงานเนี่ยพอถึงวันจันทร์นี่ก็ เกิดอาการหนักอกหนักใจขึ้นมา บางคนก็เกิดอาการ เรียกว่าปวดหัวเลยนะ เช้าวันจันทร์นะ มันไม่มีอะไรนะ แต่มันเกิดจากการที่ อารมณ์เครียดที่สะสม แล้วมันก็จะบั่นทอนร่างกาย ถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องการเจริญสติไม่คิดถึงเรื่องการ ขับ อารมณ์ที่เป็นพิษออกไปจากใจนี่อันตรายนะ อันที่พวกเรามาเจริญสติกันเนี่ย นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา แต่มันต้องใช้ความเพียรนะต้องใช้ความอดทนนะ ก็เหมือนคนที่มาล้างพิษนะ ต้องอดทนนะในการอดอาหาร นะ อาหารก็ค่อยลดลงไปลดลงไป บางคนก็อยากกินหวานอยากกินของอร่อย ก็ต้องหักห้ามใจนะ ยิ่งหิวเนี่ยมันก็ยิ่งคิดถึงอาหารที่อยากกินอยากเสพ แต่ก็ต้องอดทน เพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า การที่จะเจริญสตินะขับ ขยะอารมณ์ออกไปจากใจก็ต้องใช้ความอดทนนะ เริ่มตั้งแต่การอดทนไม่ไปรับเสพไม่ไปรับไม่ไปเสพอารมณ์ ข้อมูลข่าวสาร นะหรือว่าการพูดการคุย บางคนก็ติดโทรทัศน์บางคนติดละครบางคนก็อยากติดตามข่าวสารบ้านเมือง บางคนก็อยากเล่นเฟซบางคนก็ติดไลน์ นะ ไอ้พวกนี้คือการเสพที่ทำให้เกิดขยะอารมณ์มากมาย ในจิตใจของเราวันแล้ววันเล่า มันติดแล้วนะ พอจะไม่เสพเนี่ยนะมันก็จะเกิดอาการทุรนทุรายกระสับกระส่าย อย่างน้อยๆขอได้คุยนะ ขอได้คุยกับเพื่อน พอไม่ได้คุย นะก็จะมีอาการหงุดหงิดนะ งุนง่านกระสับกระส่าย เหมือนคนที่ไม่ได้กินอาหารที่ชอบกินนะ ต้องอดทนนะ ต้องอดทนต้อง มีความเพียรพยายาม นะ ถ้าทำไปได้สัก 2-3 วันเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้น อดอาหารวันแรกนี่ก็ กระสับกระส่ายนะหิว อาหาร ส่วนคนที่มาเจริญสติ ก็จะหิวอารมณ์หิวข้อมูลข่าวสาร นะอยากเสพอยากคุย ต้องอดทนหน่อยนะ ขณะเดียวกันก็ต้องนะ ขยันในการปฏิบัติด้วย นะ ต้องปฏิบัติให้ถูกนะวางใจให้เป็น นะ อันนี้จะยากกว่าการ ล้างพิษออกจากร่างกายซะหน่อยนะเพราะล้างพิษนี่แค่ใช้ความอดทน นะ แต่ว่าการเจริญสติเนี่ยมันต้องอาศัยการวางใจนะที่ถูกต้อง นะสร้างจังหวะเดินจงกรม ถึงแม้จะทำทั้งวัน หรือทำทั้งคืนนะแต่ถ้าวางใจไม่เป็นนะ มันก็ไม่ได้อะไรนะมันก็ได้น้อยคือได้ความเพียรได้ความอดทน แต่ว่าสติก็ไม่พัฒนานะ โดยเพราะคิดจะเอานะ อยากจะเอาอยากจะเอาอยากจะได้ความสงบอยากจะให้สติมัน เจริญถึงขั้นเห็นรูปนามนะ หรือว่าอย่างต่ำๆก็จะได้ความสงบ พอทำแค่วันแรกใจไม่สงบ นะมีความง่วงเข้ามารบกวน ก็ไม่ไหวแล้ว ล้างพิษจากร่างกายนี่ง่วงนี่หลับได้นะ แต่ ล้างพิษจากใจเนี่ยคือการเจริญสติเนี่ยง่วงอย่าหลับนะ ถ้าเรานอนพอแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะฝืนนะสู้กับความง่วงสู้กับความเบื่อ ให้ได้ นะ อันนี้ก็ต้องมีศรัทธาด้วยศรัทธาในการ ศรัทธาในวิธีการนะว่า มันจะช่วยทำให้เรา มีสติ รู้ทัน อารมณ์ต่างๆ ได้ไวและปล่อยวางได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็ต้องมีศรัทธาในสติด้วยนะว่าสติเนี่ยมันมีประโยชน์มันช่วยเราได้ นะ หลายคนไม่มีศรัทธาในสตินะเพราะไม่คิดว่าสติจะมีพลังสติจะมีอานุภาพมาก ถ้าเรายังไม่เคยสัมผัสกับสตินะที่มีความเข้มแข็งรวดเร็วปราดเปรียวเนี่ยเราก็จะปรามาส เราจะปรามาสสติไม่สำคัญ นะ สู้ การทำสมาธิ หรือว่าการมีปัญญา นะ การมีปิตินะ หรือว่าการเห็นสีเห็นแสงเนี่ยอันนี้ นะ เราชอบมากกว่าหรือว่าทายใจได้ นะ อยากจะปฏิบัติเพื่อที่จะได้ทายใจคนอื่น นะ แต่ไม่เห็นความสำคัญของการที่จะรู้ใจตัวเอง นะคนเราก็แปลกนะอยากจะรู้ใจคนอื่น นะ โดยที่ไม่ได้คิดว่ารู้ใจคนอื่นแล้วมันมีประโยชน์อย่างไร นะ รู้ใจคนอื่นนะมันก็ ไม่วิเศษไม่ประเสริฐเท่ากับการรู้ใจตัวเอง และจะให้คนอื่นมารู้ใจเราก็ไม่ได้นะ อยากจะให้แฟนอยากจะได้แฟนที่รู้ใจอยากได้ลูกน้องที่รู้ใจ อยากจะได้เพื่อนที่รู้ใจเนี่ย มันเป็นความฝันที่ สำเร็จได้ยากนะ แต่สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือรู้ใจตัวเอง นะ และ มั่นใจได้เลยนะว่าถ้าเรารู้ใจตัวเองแล้วเนี่ยความทุกข์จะน้อยลง อารมณ์ที่มันจะกัดกินใจเราครอบงำใจเราเผาลนใจเราก็จะ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้อีกต่อไป นะ เพราะเรามีสติที่ช่วยให้รู้ใจตัวเอง ถ้าเรารู้ใจมากเท่าไหร่ก็จะไกลทุกข์มากเท่านั้น